มันเรียกว่าอะไรนะลูกมันเบอร์ลีใครบอกว่าถ้าอย่างนี้แล้วท้าแค่นิดได้เป็นหนูไงางี้ แล้วก็เอาไปตล่อลมมันจะอยู่นานมากโดยถึงคุื่นี้เช้าอไม่ต้งแป่งพันกันเลยแป่งันหลังว่ะกินได้กินได้เลยใช่ไหมถ้าก,กัดมันจะมีน้ำออกว่านี่ดู